ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่ความสำเร็จและก็การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของวินาศก็ถือว่าการงานของชาวราศีกรกฎอาจจะเจอเรื่องราวของการกดดันหรือการงานของคุณอาจจะติดขัดไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่แต่ว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าการงานของคุณติดขัดอยู่หรือมีปัญหาก็ยังถือว่าไปได้อยู่นั่นเองครับหรือว่ายังสามารถที่จะคลี่คลายแล้วก็แก้ไขได้อยู่ดีแหละครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประกอบอื่นๆก็ถือว่ายังเป็นจุดที่ดีอยู่ไม่ว่าดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับซึ่งมาจากภพสุภะสุภะความเป็นเกษตราธิบดีก็คือยังสามารถขับเคลื่อนชีวิตคุณได้อยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนคุณอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าการงานของคุณอาจจะเจอจุดสะดุดบ้างติดขัดได้บ้างก็จริงแต่สุดท้ายเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จก็บ่งชี้ว่าคุณก็มีความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับและยังไม่พอนอกจากนั้นดาวพุธหรือดาวสี่นะครับดาวศุกร์คือดาวหกนะครับเขาก็ยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างภพพันธุและดาวศุกร์ที่เป็นเกษตราธิบดีก็ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับเรียกว่าดาวเหล่านี้ก็ยัง support เกื้อกูลที่ให้สิ่งดีๆแก่ชาวราศีกรกฎอยู่นะครับซึ่งเหตุการณ์ของคุณนะครับอาจจะมีความไม่ราบรื่นได้บ้างนะครับหรือจะมีจุดของการก่อเกิดปัญหาได้บ้างถึงเพียงแค่วันที่สิบหกพฤศจิกายนเท่านั้นเพราะว่าหลังจากวันที่สิบหกพฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนเก้านาทีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็จะยกออกไปจากเรือนวินาศเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนของภพลาภะนะครับก็เท่ากับว่าการงานของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของโชคลาภเท่ากับว่าตัวของชาวราศีกรกฎก็จะมีโอกาสในการคืบหน้าเกี่ยวกับการงานได้รับการสนับสนุนกันเป็นอย่างดีงานก่อนหน้านี้ถ้าติดขัดอยู่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ก็สามารถแก้ไขไปได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นช่วงจังหวะที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนที่ดีแบบนี้ประกอบกันกับดาวต่างๆองค์อื่นๆนะครับประกอบกับดาวอื่นๆของคุณก็เริ่มขยับนะครับดาวพุธเองก็ย้ายเข้าไปสู่ในภพปุตตะดาวศุกร์เองก็ย้ายเข้าไปสู่ในปุตตะเช่นเดียวกันนะครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็ยิ่งส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จก็จะมีโอกาสนะครับที่คุณจะได้ความสำเร็จใหม่ๆเกิดขึ้นใครสมัครงานก็จะมีเกณฑ์การที่คุณประสบความสำเร็จได้งานใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะถือว่านะครับดวงดาวต่างๆก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ดีให้กับชาวราศีกรกฎได้ขับเคลื่อนตัวของคุณเองนั่นเอง ดาวศุกร์นะครับเล็งกับดาวอังคารแบบนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันเกื้อกูลกันดีอยู่นั่นเองครับขณะที่ดาวพฤหัสอย่างที่บอกไปแหละครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีความสำเร็จความมั่นคงก็ยังคงอยู่อยู่แล้วแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังอยู่ฝั่งคุณก็คือยังเกื้อกูลคุณได้อยู่ตลอดนั่นเองครับก็เลยส่งผลทำให้ด้านการงานของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าเป็นการงานที่ดีเป็นการงานที่ลงตัวนะครับถือว่านะครับการงานอาจจะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นได้บ้างจากการที่เรียกว่าดาวอังคารพักองศาหรือโคจรวิปริตอยู่ก็คือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่มันดีมันเป็นช่วงๆและเดี๋ยวมันก็อาจจะติดติดขัดขัดเป็นช่วงๆก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยๆภาพรวมของมันในองค์ประกอบดาวอื่นๆก็ยังให้คุณอยู่ก็ยังมีอะไรที่ดีๆให้กับชาวราศีกรกฎได้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีกรกฎก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นอาจจะติดขัดนิดนึงอาจจะเจอเรื่องราวของปัญหาหน่อยนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับก็คือเรียกว่าตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนนะครับหรือเรียกว่าช่วงจังหวะนี้ของคุณด้านการเงินอาจจะมีจุดที่รั่วไหลมีจุดที่มีปัญหาเกิดขึ้นได้หรือใครคาดหวังการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ก็จะถูกหั่นออกไปครับอย่างเช่นคาดหวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าตำแหน่งของการเงินที่เสียแบบนี้อาจจะยังส่งผลที่ทำให้การเงินของคุณนะครับยังติดขัดอยู่ยังไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคาดหวังตามกฎตามเกณฑ์นั่นเองครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังดีครับที่อย่างน้อยๆก็ยังมีดาว support อื่นๆนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกอย่างน้อยๆดาวศุกร์ก็มาอยู่เกื้อกูลกันอยู่อย่างน้อยๆก็มีดาวพุธที่เกื้อกูลกันอยู่ครับหกกับหนึ่งหรือดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกันเรียกว่าดาวคู่สมพลนะครับสี่กับหนึ่งหรือดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการด้วยเช่นเดียวกันเท่ากับว่านะครับตัวของคุณเองพูดจาเป็นเงินเป็นทองอยู่หรือยังสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้อยู่และนอกจากนั้นภพเรือนนี้ก็ถือว่ายังเป็นภพเรือนที่ดีก็คือภพเรือนพันธุก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของความมั่นคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณอาจจะมีรูปแบบติดขัดได้บ้างเป็นระลอกระลอกหรือความไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่หรือต้องรอคอยเงินอยู่แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อาจจะต้องล้มเหลวนะครับหรือสุดท้ายคุณก็ยังได้มาอยู่ดีนั่นแหละครับแต่อาจจะต้องรอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเพราะว่าช่วงจังหวะนั้นดาวอาทิตย์ของคุณนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจะยกออกจากเรือนของราศีตุลเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับช่วงเวลานั้นจึงจะเริ่มมีอะไรที่สำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภพเรือนของพิจิกเองก็เป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆปุตตะคือเกณฑ์การที่คุณจะ มีความสุขเบิกบานได้นะครับก็อาจจะสื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณได้ใช้เงินในการสร้างชีวิตพูดง่ายๆคือคุณได้ใช้เงินในการสร้างความสุขให้กับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันหรือเป็นลักษณะของเงินช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นให้ชาวราศีกรกฎได้พบเจอเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าในวันที่เก้านะครับดาวพุธยกเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ก็ยกเข้าไปอีกนะครับสมทบกันและดาวทั้งสามดวงนี้ก็ถือว่าเป็นดาวที่เกื้อกูลและก็ support ซึ่งกันและกันนะครับเหมือนที่อธิบายไปแล้วฉะนั้นนะครับอิทธิพลที่ทำให้คุณนะครับด้านการเงินของชาวราศีกรกฎมีความสำเร็จเกิดขึ้นก็ยิ่งคูณทวีเข้าไปใหญ่นะครับอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับและแถมได้รับการ support จากดาวอื่นๆเป็นองค์ประกอบกันแบบนี้ก็ยิ่งสื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จที่จะส่งผลลัพธ์ให้ชาวราศีกรกฎได้เจอลู่ทางช่องทางการเงินใหม่ๆได้เจอโอกาสดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินได้เจอเรื่องราวเงินแบบฟลุกๆได้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์นะครับมาจากเรือนกดุมภะหรือเรือนการเงินโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะเกณฑ์การเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการเสี่ยงก็ค่อนข้างโดดเด่นฉะนั้นนะครับใครที่คาดหวังเงินแบบฟลุกๆรายได้แบบโชคลาภนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณคาดหวังกับสิ่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีถือว่านะครับจุดดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณจะเริ่มลงตัวตอนนั้นแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกรกฎก็คือดาวเสาร์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวความรักของคุณโคจรเป็นเกษตรแบบนี้ก็ถือว่ามีจุดลงตัวให้ชาวราศีกรกฎได้พบเจออยู่ครับเกี่ยวกับรักที่ดีๆเกี่ยวกับรักที่ลงตัวเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความรักแต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เป็นลักษณะของการแบบว่าสำเร็จแบบตึงๆสำเร็จแบบมีอุปสรรคสำเร็จแบบที่จะต้องฝ่าฟันและก็ต้องแก้ไขก่อนนั่นเองครับแต่สุดท้ายความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงก็จะต้องเกิดอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงที่ผ่านมาดาวความรักของคุณหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็ถือว่าโคจรเป็นปกติแล้วนะครับเรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณหรือดาวเสาร์โคจรพักองศาโคจรวิปริตนะครับก็สื่อถึงความรักไม่ค่อยคืบหน้าความรักเจอจุดอุปสรรคความรักยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับแต่พอหลังจากนี้นะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเข้าทางนะครับความรักของคุณก็จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นหรือมีความเข้าอกเข้าใจกับความรักมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับก็ถือว่านะครับความรักของคุณนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จหรือใครคาดหวังที่จะได้รักดีๆเกิดขึ้นบอกได้เลยครับว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของคุณนั้นโดดเด่นกันเหลือเกินเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลเกี่ยวกับการเริ่มต้นของคุณนะครับถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะดาวต่างๆโคจรไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะคือเรื่องราวของการเริ่มต้นนั่นเองฉะนั้นเรียกว่าใครที่ยังโสดอยู่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้แต่ว่าต้องเป็นครึ่งเดือนหลังนะครับก็ถือว่าจะมีจุดที่สำเร็จถือว่ามีจุดที่ลงตัวถือว่ามีจุดที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณได้นะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวต่างๆนะครับเขาก็ยังให้องค์ประกอบที่ดีกัน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับถือว่าทั้งสองเรือนนี้เป็นการแลกเรือนกันนับเป็นเกษตราธิบดีที่สลับเรือนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเริ่มต้นของคุณค่อนข้างโดดเด่นกันเลยทีเดียวทำให้นะครับชาวราศีกรกฎของคนที่ยังโสดอยู่ถือว่าก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาหรือว่าคุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะครับให้เติบโตมากขึ้นกับคนรักนั่นเองส่งผลทำให้ในเดือนนี้ความรักของชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นความรักที่ลงตัวครับอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เอาตัวรอดไปได้และก็สามารถที่จะประคับประคองความรักให้ผ่านพ้นไปทุกๆวิกฤตอย่างแน่นอนนะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ลงตัวนะครับถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหมือนที่บอกเลยครับว่าครึ่งเดือนหลังของคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะได้งานใหม่ใครคาดหวังงานใหม่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับใหม่ๆสิ่งใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จในสิ่งนั้นนะครับก็รวมถึงเช่นเดียวกันเกี่ยวกับความรักของคุณนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรักก็จะมีจุดของการลงตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับเป็นเดือนที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เป็นเดือนที่จะสร้างความคืบหน้าอะไรบางอย่างให้กับคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ